ตอนกลางคืนพวกมันก็จะเล่นเกมกัน
อืม
เอาคอมพิวเตอร์มาชนกัน ไอคนนึงไม่มีคอมผมก็เสียสละคอมผมเอาคอมกูไปเล่นกูจะนอน
อืม
ผมก็นอนผมตื่นตี 5ทุกวัน ขึ้นมาอ่านหนังสือ
โอ
โอ้โห
ทุกวันเป็นเวลาเกือบ4
้
เดือน
อืม
แล้วพอสอบออกมา ที่จีนเขาไม่บอกเลยว่าเขาจะมีทุนการศึกษาให้
คุณไปเรียน2 ปี
2 ปีครับ
ฮะ
ไปอยู่ที่ฉงชิ่ง
ที่
ค่ะ
ครับ2 ปีก็ไปเรียนนี่แหละภาษาจีนธุรกิจครับ
ก็ทุกอย่างก็คือเรียนเป็นภาษาจีนหมดเลยหรือว่าเรียนเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ภาษาจีนและอังกฤษ คำแปลคืออังกฤษซึ่งอังกฤษก็
อ๋อ ฮะ
โง่กว่าจีนอีก
อืม
<laughs> ตอนอยู่ปีหนึ่งผมมีแฟนใช่ไหมฮะแล้วผมก็ให้แฟนผมทำการบ้านให้หมดเลย
อ๋อ
แล้วเขาก็หวังดีกับผมมากทำให้หมดเลย
อืม
แล้วปรากฏว่าสอบออกมามันได้ที่หนึ่งเลยเพราะว่ามันเรียนเป็น2
มันเหมือนทำสองที
เท่าของคนอื่น
เลิศ เหมือนทวนตัวเองอ่ะเหมือนนะเหมือนทวนตัวเอง
เออเออ
อ่านหนังสือหลาย
ถูกไหม
เอออ่านหนังสืออะไรนะ
รอบอ่านหนังสือหลายรอบ
เออ
แต่ผมไปจีนอ่ะผมไปอย่างแบงค์เลยไปอย่างโง่เลย
อืม
ไปถึงแรกๆ ไปซื้อของฟังไม่ออกเลย
อืม
อีเออร์ซันซื่ออูเรียวจิวซือ ฟังอะไรไม่ออกเลยแล้วเศร้ามากแซดแค่กูอยู่อย่างนี้กูต้องกลับแน่ๆเลย
อืม
ใช่เพราะว่าภาษาจีนมันเป็นภาษาที่มันต้องไปอีกเริ่มไปเลย
เริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ
เออ
อ่ะ
แค่ฟังสำเนียงก็ฟังยากแล้วโอ้กลับบ้านนี่กูอัปยศกับวงตระกูลเลย ใช่เราก็เลยตั้งหลักใหม่
เออ
ก็อยู่ห้องกับเพื่อน4 คนนะครับเทอมแรก
ค่ะ
จะเป็นคนไทย
เพื่อนเป็นคนไทย
อ่า
แล้วเพื่อนๆพอจะรู้เรื่องไหมหรือว่าก็ เละกันหมดเลยสี่คน
เละเรื่องของมันแต่เราจะไป <laughs> ตอนกลางคืนพวกมันก็จะเล่นเกมกัน
เออ
อืม
เอาคอมพิวเตอร์มาชนกัน ไอคนนึงไม่มีคอมผมก็เสียสละคอมผมเอาคอมกูไปเล่นกูจะนอน
อืม
ผมก็นอนผมตื่นตี 5ทุกวัน ขึ้นมาอ่านหนังสือ
โอ
โอ้โห
ทุกวันเป็นเวลาเกือบ4
้
เดือน
อืม
แล้วพอสอบออกมา ที่จีนเขาไม่บอกเลยว่าเขาจะมีทุนการศึกษาให้
อืม
อืม
มันมีเติ่งอีอันดับ1ได้3 คน อันดับ2ได้5 คน
อืม
เฮ้ยผมจากคนโง่ผมได้อันดับ 2แม่งก็ยังดีอ่ะยังดีอ่ะ
โอ้
1 ใน 5
1 ใน
เออ
8
1 ใน 8
เออ
แต่มันเป็นผลจากการที่แกจะลุยไงคุณไหม
แล้วไอ้พวกเล่นเกมแม่งตกใจเฮ้ยมึงลอกใครวะ
อืม <laughs> ไม่ได้ถามว่า
เอาเมียมาเอาแฟนมาเหรอ
ไม่ได้ถาม
เอายายแฟนเก่ามาด้วยเหรอหรือยังไง
มึงลอกใครวะมึงทำยังไงวะอะไรเงี้ย
เออ
แต่มันก็เป็นผลลัพธ์จากสิ่งที่เราทำ
เออ
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นเหมือนกับ มันก็เป็นผมวันเนี้ย
เออเออเออ
ผมเคยสำเร็จในวันนั้นแล้ววันนี้เวลาผมเจอปัญหาอะไรผมเข้าในวงการบันเทิง
อืม
ผมขี้อายมาก ผมก็แบบคนอย่างกูนี่เป็นพระเอกเหรอ เราก็ไม่มีความเชื่อเลยแค่ไปยืนกูก็เยี่ยวจะแตกอยู่แล้ว
โอ้
บอกว่ากูหล่อกูหล่อไม่รู้ไปเล่นละครเรื่องแรกขาสั่นปากสั่นนางเอกหัวเราะกูอีก
พอเขาเห็นกระตุกเพราะนางก็รู้ว่าเราก็คือแบบวันใหม่มันคือเริ่มตั้งแต่เดย์แรกเลยใช่ไหมที่เราว่าวันนี้เธอจะรับบทเล่นวันนี้แล้วเธอไปยืนปุ๊บแล้วเดินมาอย่างนี้เหรอ
เออ เออ
แอบปาก
ปาก
กปาก
มึงอ่ะ
5 4 3 2อ่ะปากปากปาก
ทำไมตอนนั้นมันเป็นยังไงอ่ะตอนนั้นเขารู้สึกเลยไง
มันตื่นเต้นมันควบคุมอะไรไม่ได้การบ้านเราก็พยายามอ่านมาเต็มที่
เออ
แล้วผู้กำกับก็ยังด่าอีกแต่ผมไม่ได้ว่าแม่นะครับ
มันเป็นประสบการณ์ที่เราเคยเจอ
เออเออ
คือว่าเขาด่าเพราะเขาความหวังดีของเขา
มา ใช
อืม่อืม
เอ้ยว่า วิ่งเหมือนตึกเลยเล่นอย่างนี้แม่งอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
แล้วคุณใช้วิธีการเมืองจีนมา adapt กับอันนี้ยังไงกัน
ก็ ผมเศร้านะ ผม
เศร้าอีกแล้วเหมือนตอนที่จีนที่ไปอยู่แล้วเศร้าพอมันเศร้าปุ๊บมันจะมีพลังอะไรบางอย่างได้ขับเคลื่อนถูกป่ะ
แรงฮึดมันเป็นแรงฮึด
เออเออ
จบเลยไหม
เออเออเออ
มันเศร้ามันกลับมาอยู่บ้านแบบเราเรียนจบปริญญาตรีคณะ ธุรกิจภาษาจีนมันก็ฟังดูดีนะ
อืม
เรามาอยู่ในวงการบันเทิงกูจะเป็นพระเอกความฝันกูแต่มาเล่นเรื่องแรกเอ้าทำไมต้องมาโดนขนาดนี้
อืม อืมอืม
โดนดูถูกต่อหน้า
อืม
<laughs> แล้วกลับบ้านแบบ เขาบอก
มันเหมือนหง่อยมัน
หงอยเล่นเหมือนตึกเล่นเหมือนแข็งเป็นกูรู้กูพยายามอยู่
เออ เออ
ในหัวใจพูดกับตัวเองแล้วพูดกับตัวเองแล้วเออเออ
ใช่ กลับบ้านไป นอนเหมือนเล่น MV เลยนอนตะแคงน้ำตาไหล
เข้าใจเข้าใจเออ
แต่ว่าก็คิดไปถึงเป็นจีนกูก็เคยโง่มากูก็ฮึด
อืม อืม
สู้
ขึ้นมาอ่านบททำอย่างนี้แต่ทำเท่าไหร่มันก็ยังไม่ชนะมันยากมากสู้กับอะไรที่มันอยู่ในความรู้สึก
อืมอืม ข้างในเออ
กูโกรธตัวเองทำกูยังเป็นอย่างนี้อยู่แต่ก็สู้ไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งคนก็ชนะได้
เออ
แต่เราอย่าหยุดสู้เท่านั้นเอง
นี่ ดีมาก